กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนด้วยฮะพบกันอีกเช่นเคยในช่องโอเซกันทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Battlefield สองพันสี่สิบสอง กันอีกเช่นเคยนะทุกคนก็หลังจากคลิปที่แล้วผมได้ลงแนะนำเกมไปแล้วว่ามันเป็นเกมแนวไหน แล้วก็วิธีการเล่นเป็นยังไงตัวละครเป็นยังไงแล้วก็เอ่อมันมีโหมดไหนบ้างวันนี้ผมจะมาทำในสิ่งที่ติดค้างไว้ในคลิปที่แล้วนะทุกคนที่ผมลงไปนะที่ ลงไปแบบเผื่อน้ำจิ้มน้ำจิ้มให้ทุกคนแบบเอ่อทำความคุ้นเคยกับเจ้าเกมนี้นะทุกคนก็วันนี้ผมจะมาเล่นในโหมด Conquest ก็คือเจ้าโหมดนี้ก็คือโหมด Conquest ผมบอกก่อนเลยว่ามันคือโหมดยึดฐานนะทุกคนก็คือโหมดยึดฐาน ศัตรูแล้วกันนะก็คือถ้ายึดได้ครบเอ่อคะแนนมันก็จะเพิ่มและทำให้แบบจบเกมแล้วหรือว่าทำให้คะแนนคู่ต่อสู้ลดแล้วมันจะ เอ่อเราก็เป็นฝ่ายชนะก็คือไม่ไม่ยากทุกคนไม่ยากเดี๋ยวผมจะอธิบายในเกมอีกทีละกันเผื่อทุกคนจะไม่เห็นภาพนะโอเคโอเคมาวันนี้ผมจะมาเล่นในโหมด Conquest ก็คือเป็นโหมดเอ่อ Signature ของเกมนี้ละกันไอโหมดเนี่ยคือเป็นโหมด Signature ของเกมนี้ส่วนผมจะเล่น เอ่อกี่คนนั้นผมบอกเลยว่าผมจะเล่นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดแต่บอกตรงนะ แม่งสุ่มทีไรได้หกสิบสี่คนทุกทีเลยไม่เคยได้ครบยี่สิบแปดคนสักทีจริงๆนะทุกคนไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะแต่ก็ช่างมันช่างมันมันจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดหรือหกสิบสี่หรืออะไรตรงนั้นผมไม่สนผมสนแค่ว่ามีคนให้ผมยิงแค่นี้ผมพอใจแล้วแล้วก็เอ่อให้ทุกคน enjoy กับคลิปที่ผมเล่นแล้วก็คอนเทนต์ที่ผมทำแค่นี้ผมก็มีความสุขแล้วนะทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่กันในเกมกันว่า แผนที่ในเกมมันจะสวยขนาดไหนแล้วก็โหมด Conquest ของจริงเขาเล่นกันยังไงแต่บอกก่อนเลยว่ารถถังเครื่องบินยิงกันสนั่นหวั่นไหวแน่นอนทุกคนก็คืออลังการงานสร้างของจริงนะทุกคนในโหมดนี้โอเคไปผมพากมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมในเกมกันครับไปครับ let's go โอเคมาครับทุกคนตอนนี้เกมเริ่มไปได้ไม่นานแล้วเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนอนุญาตปึ๊บปึ๊บโอเคปึ๊บปึ๊บโอเค ขออนุญาตเปลี่ยนปืนเล่นมามาเล่นปืน เอ เค แล้วกันนะทุกคนนะ นี่คือผมเข้ามาในห้องห้องห้องต่างหากนะเพราะว่าตาที่แล้วผมเล่นแล้วผมเจอแฮกเกอร์ผมก็เลยเข้ามาเล่นห้องปกติดีกว่าแบบให้มันมีแอดมินควบคุมมันจะได้แบบง่ายๆหน่อยเพราะว่าเล่นอย่างนี้มัน โอกาสที่เจอแฮกเกอร์มันมีน้อยทุกคนคือแบบมีแต่คนอย่างเดียว เฮ้ยผมลืมปรับว่ะโอเคไปลุย เนี่ยแหละโหมดหก หกสิบสี่คน <laughs> ไม่เคยได้ครบหนึ่งร้อยยี่สิบแปดสักทีไม่รู้เป็นเพราะอะไรผมก็ยังงงอยู่เนี่ย ไปเราต้องยึดให้ได้ อ่าปั๊มเพื่อนก่อนเลยครับอันดับแรก ตาย โอ้ยโถ่เอ้ย เราต้องยึดฐานให้ได้อ่ะคือเอ่อจะบอกไอเดีย ทุกคนเห็นตัวเลขมุมขวามือไหมไอ้ยมุมมุมซ้ายมือล่างอ่ะตรงเอ่อ mini minimap อ่ะเห็นไหมนี่แหละ มันคือตัวเลขเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ มันเป็นคะแนนเกี่ยวกับการยึดฐานหรือว่าคะแนนเกี่ยวกับแบบ เอ่อคนที่ตั้งรับหรืออะไรสักอย่างนี่แหละถ้าเกิดว่าคะแนนมันลดก็เท่ากับว่าเราแบบ แป๊บนึงนะขอชุบก่อนขอชุบเพื่อนก่อนใจเย็นนะ โอ้มีแต่รถถังว่ะสู้รถถังไม่ได้ เอาระเบิดไปกินก่อนหนึ่งเม็ดเอาระเบิดไปกินก่อนหนึ่งเม็ดเจอแล้วเจอแล้ว ตาย <laughs> ผมก็มองไม่เห็นเรายิงสูงไปงั้นอ่ะ เผื่อไว้เผื่อไว้เผื่อได้นี่ไว้ โอ้โหไม่ได้ว่ะอันตรายเนี่ย เติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน ระเบิดควันนี่ก็เยอะเหลือเกิน ตายแล้วตายแล้วไปทางนึงดีกว่าเชื่อผมอ้าวมีคนมีคนอยู่นี่ทวนนึงสควอตเราจะช่วยดีไหมเนี่ย โถ่เอ้ยเอาไงดีวะ โอ้ย จำนวนคนก็มีผลนะทุกคนบอกให้ จำนวนคนก็มีผลเกี่ยวกับการเล่นเพราะว่าเราจะยึดอย่างเดียวไม่ได้นี่ไงข้างบนข้างบนมีอยู่ข้างบนมีอยู่ผมเห็นอยู่ข้างบนเมื่อกี้นี้ อันตรายเราต้องหาที่หลบก่อน เติมกระสุนก่อนแป๊บนึงนะ ผมเห็นอยู่ข้างบนเมื่อกี้เนี่ย จะเดินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ดิ เขา mark ไว้เพื่อเรา mark ไว้แต่ว่าอยู่ข้างบนอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตามมาวะ ตายหัวแตก พยายามพยายามเล่นแบบว่าอย่าอย่าแบบอย่าเออเขาเรียกว่านะ อย่าบ้าคิวเยอะทุกคนเข้าใจอยู่ว่าทุกคนยิงได้เล่นได้แต่ว่าเราก็ต้อง ภารกิจหลักเราคือเราต้องยึดฐานให้ได้ นี่คือภารกิจหลัก ถ้ายึดฐานได้พื้นที่เล่นเราก็จะง่ายขึ้น เขาเรียกว่าอย่าลืมภารกิจหลักของเรานะครับทุกคน อยู่ไกลเกิน ยิงไม่ได้ โอ้ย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 หลังเข้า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  ตาย <laughs> อะไรวะ ต้องใช้กระสุนวะทุกคนจริงผมมาเออผมเล่นโหมดเอ่อหมอนะอุ๊ย จะแอบทำไมเล่าเพื่อนแอบทำไมเล่าแอบทำไม โอ้ยโอ้ยหลังเข้าโอ้ยหลังเข้าโอ้โหตายก่อนโถ่เอ้ยเอ้ยอะไรวะน่ะ บั๊กเหรอ อะไรวะน่ะ เราเข้า ดี หนึ่งก่อน ดี หนึ่งกำลังถูกยึด เราต้องทวงคืน ดี หนึ่งให้ได้ ยังไงดีวะเนี่ย มีสองตัวอยู่ตรงนี้ เหลือตัวหนึ่งละเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นอยู่เมื่อกี้นี่ใช่วะเพื่อนเรา เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันขึ้นอ่ะได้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 อยู่ มันก็จะนัวหน่อยทุกคนจริงๆบอกให้โหมดโหมดเนี้ย อะไรวะ ปืน เอ เค มันก็จะดีดหน่อยๆนะมันก็จะไม่ค่อยไอ้นี่ได้เท่าไหร่ ไปครับทุกคน เราลุยกันเอ้ย อี วัน อี วัน ถูกยึดละเราไปนู่นบ้างดีกว่า ไหนวะผมอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย เพื่อนเรามาร์กจุดไว้ให้ละ มีคนขึ้นไปตรงนั้นตัวหนึ่ง เรายึด อี วัน ให้ได้ก่อน เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน sniper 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 ไปทางดีกว่าเขารู้แล้วว่าเรามาทางนี้ เราต้องอ้อมมั่ง เราต้องเข้า ต้องยึดให้ได้อย่าปล่อยไว้ สวย ทำไมผมรู้สึกว่าเหมือนมีคนส่องผมอยู่ตลอดเวลาเลยวะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นคนเห็นคนเห็นคน โคตรเสี่ยงเลยเข้ามาทางเนี้ยจริงๆจริงๆผมจะผมจะถนัดเล่นอยู่รอบนอกมากกว่าไงผมจะไม่ค่อยได้เข้ามาข้างใน เป็นอะไรที่โคตรเสี่ยงเหมือนกันนะเนี่ย ตามสควอตเราไป อ่าไม่มีคนไม่มีคน เราต้องยึดให้ได้ต้องยึดให้ได้ ถ้าเกิดคนมาเดี๋ยวมันจะขึ้น นั่งอยู่นี่แหละ <laughs> นั่งอยู่นี่แหละค่อยๆยึดไปเรื่อยๆ อี วัน อี วัน โอเค ภารกิจหลักของเราคือมายึดฐานเท่านั้น มันก็จะนัวๆหน่อยทุกคนโหมดโหมด Conquest มันก็อย่างเงี้ยมันก็จะนัวๆหน่อยเอามาผิดทางอีก คือแบบมันสามารถวิ่งได้ทั่ว map อะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาไว้แบบเป็นโหมด Conquest แล้วกันนะ อุ้ยโอ้โหเราก็นึกว่าชุบได้เราก็จะชุบเพื่อนซะหน่อย อ้าวอยู่นี่แหละต้องยึดอยู่นี่แหละ นี่ไหนสักที่นี่แหละจริงๆผมบอกให้เนี่ยข้างหน้าเราใช่ปะ เดินดีๆเหอะจริง โคตรนัวเลยเกมจะจบแล้วโคตรไว ปะไม่มีใครแล้วล่ะเราคงต้องออกไปข้างนอกแล้ว ฝั่งเราตอนนี้ฝั่งเราเสียเปรียบเยอะมาก หกร้อยต่อหนึ่งร้อย ถึงไหนแล้วเนี่ย เรายังยึด ดี วัน ไม่ได้เลยว่ะทุกคนจริงๆ จะเข้ายังไงดีวะ เราไม่ได้เข้ามาแต่ทีแรกไงถ้าเกิดว่าเราเข้ามาแต่ทีแรกเราก็จะเล่นได้ นู่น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  ดี วัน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  อุ้ย โอ้ยลงก่อนถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน อือหือ อี ทู อี ทู เดินโดนยึดอีกแล้ว ผมว่าเดี๋ยวตาหน้านะโอ้โหจบเกมพอดีเลยไม่เท่าไหร่เลยเนี่ย รู้สึกว่ายังเล่นไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่เลยเดี๋ยว อีกสักเกมหนึ่งนะเดี๋ยวเล่นสักเกมด้วยตาหน้าเดี๋ยวจบตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจบมันเอ่อสรุปสกอร์อะไรก่อนเดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีหลัง โอเคมาได้ห้องแล้ว เดี๋ยวก่อนนะปรับแต่งตึงก่อนโอเคไปลุย เฮ้ยตาที่แล้วรู้สึกว่ามันเล่นแบบไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยจะมันเลย โหมด Conquest ก็เงี้ยทุกคน คนมันเยอะ ดูนะมีไอเปล่าไม่รู้หกสิบสี่คนเหมือนเดิม เฮ้ยสุ่มอีกแล้ว มีคนว่ะเนี่ยตรงเนี้ยมีคน ผมรู้สึกได้ มันขึ้นอยู่ข้างบนมีสองคนเดี๋ยวก่อนนะ เขาไปแอบอยู่ไหนวะ รถเราเข้าแล้ว ผมละเสียวเสียวอ้าวหมดละ ไปลุย ขึ้นบนดีกว่าขึ้นบนดีกว่า ไม่ได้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  ลงมาก็ตายดิ ลงมาก็ตายดิพี่อย่างนี้ ตายครับอย่างนี้ ไปไปไปต้องยึดให้ได้ มันลั่นดีเหมือนกันนะไอ้เจ้า เอ เค ตัวเนี้ยมันใช้ได้อยู่เหมือนกัน ผมเลยเลือกเล่นผมชอบไง เข้ายังไงโอ้ยโอ้โหโดนอะไรวะน่ะ Medic medic มีหมอไหมแถวนี้มีหมอหรือเปล่ามีหมอไหมชุบผมทีดิ ใครก็ได้ หมอเฮ้ยเห็นปะน่ะ หมอเรากำลังเลงอยู่ <laughs> หมอเรากำลังเลงอยู่หมอเรามาแล้วหมอเรามาแล้ว หมอเรามาแล้วโอ้โหแจ๋วเลยอย่างนี้ หมอเรามาแล้ว <laughs> นี่แหละทุกคน ข้อดีของการเล่นหมอมันสามารถชุบเพื่อน ชุบเพื่อนชุบเพื่อนที่แบบว่าที่ไม่ใช่อยู่ใน squad เดียวกัน squad หมายความว่าคือทีมนะ ที่ไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันมันสามารถทำได้ เล่นยังไงดีวะเนี่ย ผมขอดูแผนที่แป๊บหนึ่งนะ ซี ทู โอเคเราเข้า ซี ทู กัน ซี ทู ถึงยึดแล้วเดี๋ยวเราค่อยไป อี วัน กับ ดี หนึ่ง ดี วัน ดี วัน กับ อี วัน ไปขึ้นไป โอ้โห ป้อมยิงก็เยอะอ่ะ อันนี้เขาเยอะมาเราเกิดละ เกิดพอดีเลยที่เดียวกันเป๊ะเลย เราอยู่ข้างบนว่ะ เฮ้ยอะไรวะ บึ้ม ไปลงล่างลุยเลยลุยต่อ ตาย ถ้าระยะใกล้อะสาดไปเถอะทุกคนจริงบอกให้ ตาย สาดไปเถอะไม่ต้องกลัว ยึดได้แล้วจบ จบแล้วไม่ไม่มีใครแล้วตรงนี้ แต่เพื่อนเราข้างนอกตายบานเลย ยิงไปก่อนยิงไปก่อนค่อยว่ากัน ไปลุย สองตัวติดสองตัวติดแป๊บนึงนะเพื่อนแป๊บนึงนะเพื่อนแป๊บนึงแป๊บนึงสักครู่ แป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึงเพื่อนใจเย็นใจเย็นสักครู่ ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นสักครู่ เฮ้ยโหตกใจหมาใครวะ มันมีตัวเกิดอยู่ตรงเนี้ยจำได้ผมเห็นอยู่ โดนลูกซองโดนลูกซองข้างหลัง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อุ้ยโอ้โหตกใจ <laughs> โอ้ย ไม่มีหมอด้วยดิเฮ้ยมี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 สควอตเราโอ้โห ตายครูไม่เป็นไรเพื่อนเรารู้นะเราทำเต็มที่แล้ว มา ลุยต่อลุยต่อ สูสีสูสีสูสี โอ้ยโดนจากไหนวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเกิดเพิ่งเกิดเพิ่งเกิด เพิ่งจะเกิดเมื่อกี้เอาอีกแล้ว โอ้โห โอเคเพื่อนเราเพื่อนเรา เกือบตายเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้คือแบบโคตรนัว ปาระเบิดยัดออกไปก่อนได้ปะ จริง เฮ้ยรถ จะมาทำไมวะ หัวแตกหัวแตก ติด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 อะไรวะ เราต้องหาทางไปว่ะทุกคนจริงๆ พยายามอย่าออกไปอยู่ที่โล่งทุกคนบอกให้ มันอันตราย เราก็ตามสควอตเราไป แต่ส่วนใหญ่จะเล่นไปไหนก็เล่นไปเถอะจริงๆมันไม่มีใครว่าหรอกเรา เราแค่อยากแบบ เกมเนี้ยใครจะแจกใครจะอะไรเต็มที่เลยนะคือแบบ เอาดิเอาดิรออะไรอ่ะ โอ้โห สองตัวสามตัวว่ะ แล้วผมยังไม่ทันได้มองเมื่อกี้เนี่ย คือด่านนี้มันจะแคบหน่อย ใครที่ถนัดแบบที่โล่งๆนะบอกเลยว่าเสียเปรียบเสียเปรียบมากๆ ตายตายครับตายครับ เอ วัน ถูกยึดละ ถูกยึดไปละ เอาแล้ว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  เล่นยังไงล่ะทีนี้ ออกก่อนดีกว่าวะอันตราย มีรถมา โชคดี โชคดีนะจ๊ะ เพราะว่ารถมันเข้ามาทางเนี้ย เฮ้ยมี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 ตัวมีตัวมีตัวเยอะเลย ยิงไม่โดนเลยวะ ปืนโคตรดีดเลยวะ นี่ผมมีฐานรองแล้วนะ โอ้ยโอ้โห รถถังใครจะไปสู้มึงได้วะอย่างเงี้ย ถ้าปืนไม่นิ่งแล้วก็ใช้ปืนที่มันนิ่งสิครับ แป๊บนึงนะทุกคนขออนุญาตเอ่อกระสุนตัวนี้โอเคจบมา รู้สึกว่า ปืนเมื่อกี้มันดีดเหลือเกิน ผมก็เลยเอาปืนที่ผมถนัดสุดมาเล่นดีกว่า อืมไม่ตายแต่ว่าปืนที่ผมถนัดมัน damage มันน้อยอะ มันก็ไม่แปลกหรอกที่แบบว่า เยอะมากว่ะ เดี๋ยวเอากดมั่วแล้วผมทีนี้ โอ้เยอะเยอะมากบอกเลยเยอะมากโอ้ยโอ้โหเอ้ย อ่าอย่างนี้แจ๋วเลยแล้วเกิดตรงนี้ได้ สนุกผมแล้วทีเนี้ยจริงเดี๋ยวหลอยหลังแม่งหลอยหลังแม่งทีหลอยหลังเขาเรียกว่าหลอยหลังแถวบ้านเรียกหลอยหลัง ตายตาย ตายตายถอยลอยหลังเว้ยลอยหลัง เขาเรียกว่า ลอยหลังศัตรู โอ้โห <laughs> จบเลยอย่างนี้ มาเกิดที่เดิมสนุกเลยทีเนี้ยจริง ต้องเล่นดีๆต้องเล่นดีๆแล้ว เราต้องเตาะว่ะต้องเล่นแบบเตาะๆค่อยๆเล่นไป มันยึดยากขนาดนั้นเลยวะมันอยู่แค่นี้เอง เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้า ตาย <laughs> เตาะอย่างงี้ก็เรียกว่าเตาะ ค่อยๆเตาะไปเรื่อยตอนนี้ทีมเราจะชนะละ เฮ้ยโหศูนย์หมด โถ่ เซ็งว่ะ เล่นซะเพลินเลย อุ้ยโอ้โหโดนด้านข้างเสียดายจัด โอ้โหจบเกมพอดี ชนะครับทุกคน เกมนี้เราชนะ เอ้ยจบเกม อ้ายโอเคเป็นไงกันบ้างครับทุกคนกับโหมด Conquest ฮะผมรู้สึกว่าแม่งนัวเหลือเกิน <laughs> โคตรนัวเลยโหมดนี้ผมบอกเลยนี่แค่น้ำจิ้มนะนี่แค่แบบยังไม่ได้แบบเจอแผนที่ที่ใหญ่กว่านี้นะถ้าเจอแผนที่ใหญ่กว่านี้ผมรู้สึกว่าน่าจะมันกว่านี้นะเพราะว่านี่เจอแต่แผนที่ที่แบบว่ามันไม่ค่อยแบบไม่ค่อยใหญ่เจอแผนเอ่อพื้นที่ที่แบบว่ามันต้องเข้าไปที่สถานที่แบบแบบเอ่อแคบๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบนัวไปหน่อยโอเคนะทุกคนโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่นโหมดอื่นเพิ่มเติมแล้วกันนะนอกจากโหมด Conquest แล้วเพราะว่าผมมาลุยโหมด Conquest ให้ทุกคนดูแล้วเพราะว่าจากคลิปที่แล้วผมก็ตั้งใจไว้ว่าจะมาเล่นโหมด Conquest แหละแต่ว่าคลิปที่แล้วเอาเป็นน้ำจิ้มให้ทุกคนทำความคุ้นเคยกับเจ้าเกมนี้ก่อนนะทุกคนโอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ทุกคนเราไม่มีอะไรเยอะแล้วก็มาเล่นให้ทุกคนดูเฉยๆว่าโหมดนี้มันเป็นยังไงนะทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ฮะบ๊ายบายครับทุกคน